ถึงเวลากำหนดไว้ บทแสดงตามหน้าที่ ขอน้อมกล่าวอัญชุลี สวัสดีเด้อพี่น้องลุงป้ายา หลายงานตัวยา กับปู่ย่าตายายน้องอายสำราญพร ขอเพิ่งบุญพระคุณท่าน ฝากผลงานทางลำเลือง แสดงบทไปนำหมู่ เรียนนำพ่อก่อนำครู สู่ด้วยใจอันฮักยิ่ง จากเด็กน้อย 13 ปี เขียนจังหมอลำกะต้องเสริมเติมไว้ กำลังใจของอีหลา อาอายกะลา อยู่ เอาอ้อยอิงกตัญญู บูชาคุณพวกพี่น้อง แฟนเชียร์ยองแม่นบ่ลืม พระคุณ ท่าน สวัสดีพี่น้องผู้มานั่งฟังลำขอแนะนำตัวชื่อว่าใบเตยจ้า ใบเตยเป็นลูกคนรวยพ่อชื่อประกาศภาคภูมิแม่น่ะชื่อว่าหอมจันทร์ ใบเตยอยากได้หยังก็ต้องได้พ่อแม่ตามใจเบิด ลูกคนรวยไฮโซ นี่มาเธอสิไปหาหล่อน้ำฉันมานี่
ไปแล้วเนาะใบเตยเบิ่งหมู่เขาพากันแต่งตัวถ่าแล้วนี่
อืม แม่ป้าสิไปเล่นสปริงบอร์ด แม่ป้าอยากเล่นดึงเด้งดึง
แต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่แต่เป็นยิ่งเด้
อืม
ไปเที่ยวกลางค่ำกลางคืนจังซั่นน่ะมันสิปลอดภัยบ่ล่ะใบเตย
โอ้ยสิไปย่านหยังเจ้านี่ ฉันน่ะบ่เคยย่านไผ เห็นตัวน้อยๆจังซี่แต่ใจน่ะใหญ่แท้เด้อ
เดี๋ยวเล่าเนาะ สิไปญาติอีหยังไปกับแม่ป้าซะอย่าง นี่แต่แม่ป้าสิจับผู้ชายน่ะข่มขืนน่ะนะ
ทีมพระเอก นี่บ่แม่นตัวโกงนะคะเป็นพระเอกแล้ว พระเอก ทีมพระเอกพระโท เอ้ยไปไปไป
คนถูกคนยากแม่
<laughs> พระเอกติดคุกติเอาไปพระเอกติดคุก
เออ เงี้ยหลังนี่มีคนอยู่บ่เนาะ
ไผล่ะมาส่งเสียงห้องถามคนจนอยากไหล หนีลูกไปป่ะ อีเหม็นกุย
คือวางสั่น
ไปอาบน้ำอยู่นะ
ว้าย
เหม็นไข่
อีหลา
มึงอะไร
พอดีว่าพอมาตามหา ผู้หญิงที่ชื่อหอมจันทร์ อีหลาหูจักผู้หญิงที่ชื่อหอมจันทร์บ่
หอมจันทร์ ก็คือแม่ฉัน
ไอ้อ้วน ลูกกูไอ้อ้วน
แม่กระทักดังแบบแม่คือแม่มันน่ะ ลูกคือกระทักอีก
อีหลา
หนังลงสะก่อน
อีหลาให้พ่อกับแม่หอมจันทร์ได้บ่
อย่ามาบอกกู เฝ้าไปบอกกู ไล่มาอีกด่าบ่แล้ว ฉันด่าพวก ซอยแน่
พอแล้ว
ข้าที่ขอสุกิจข้าสามหาเป็นขโมย ขอสู้ร่างโจรยกสามหาว่าตายแท้ มึงเป็นขี้ขโมยปะ มึงตายซะเถอะ
พี่ภาคภูมิ ใจเย็นก่อนพี่ ใจเย็น เก็บดาบก่อนได้บ่
อ๋อเดี๋ยว จะกินขามันทีนี้
พวกเขาบ่แม่นขโมยดอก
มันบ่เป็นขโมย มันเป็นผู้ใดกันนะ
หอมจันทร์พอสิฮู้จักเขาอยู่
ฮู้จักจั่งใด เจ้าไปคบค้าสมาคมกับคนขี้ทุกข์ขี้ยาก หาเงินเพียงขนาดนี้
ขอไปลองคุยกับเขาได้บ่
บ่ได้
ได้บ่จ๊ะที่รัก เบบี ที่รักจ๋า
โอ้ย ตลก
สิตายย้อนคำว่าที่รักเบบีนี่ล่ะ